วันนี้โค้ชจะเลือกมาหนึ่งตัวครับมาสอนทุกท่าน ตัวที่โค้ชจะเลือกมาในวันนี้เขามีชื่อว่า Bollinger Band นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Forex Guru by Coach Sai นะครับ วันนี้นะครับโค้ชจะสอนทุกท่านให้ได้ใช้งาน Indicator นะครับ หรือเราเรียกว่าสั้นๆว่า Indie หรือตัวช่วยในการเทรดนั่นเองครับ โค้ชเองในรอบ ห้าหก ปีที่เทรด Forex มาเนี่ย โค้ชก็มีโอกาสได้ใช้ Indicator หรือ Indie เนี่ยหลายต่อหลายตัวด้วยกันนะครับ แต่จนถึงวันนี้นะครับโค้ชก็ยังใช้อยู่บางตัวที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา และรู้สึกว่าผลลัพธ์ในการใช้งานมันดีมากๆ วันนี้โค้ชจะเลือกมาหนึ่งตัวครับมาสอนทุกท่าน ตัวที่โค้ชจะเลือกมาในวันนี้เขามีชื่อว่า Bollinger Band นะครับ Bollinger Band ย่อสั้นๆว่า บี บี แล้วกันนะครับโค้ชจะเรียกว่าเส้น บี บี แล้วกันเส้น Bollinger Band นะครับ ซึ่ง indicator พวกนี้นะครับสามารถโหลดได้ใน เอ็ม ที โฟร์ เลยนะครับ เป็นของฟรีโหลดได้เลย มีตั้งหลายหลายตัวมากมายนะครับ โอเค ซึ่งหลายคนที่เข้ามาในการเทรด Forex ก็คงไม่ต่างกับโค้ชเนาะ คงจะใช้บางคนยังใช้อยู่ด้วยนะครับ และบางคนก็ใช้ไปหลายตัวแล้วด้วยนะครับ แต่เราอาจจะใช้แบบสเปซสปะไงนะยังไม่สามารถหาจุดทำกำไรมันได้จริงๆ และวันนี้เนี่ยโค้ชจะเอาประสบการณ์โดยตรงส่วนตัวที่ใช้ Bollinger Band เนี่ยทำกำไรมาบอกทุกคนด้วย ตั้งใจฟังเลยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นโค้ชจะโหลดกราฟ Forex ขึ้นมา หนึ่ง กราฟนะครับ เอาครับคู่เดิมของเราแหละ คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี หรือคู่ อี ยู นะครับ ใน time frame เอช หนึ่ง แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วในการโหลด indicator มาใช้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุก time frame ครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame เล็ก M ทั้งหลายครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หรือ time frame กลางหน่อยไซส์กลาง เอช หนึ่ง เอช สี่ หรือ time frame day day หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง week time frame เดือนมันได้หมดเลย สรุปก็คือว่า indicator พวกนี้เวลาโหลดมาแล้วนะครับ หลักการใช้งานมันจะเป็นแบบเขาเรียกสากลเนาะเป็น general เป็นทั่วไป สามารถใช้ได้กับทุก time frame และใช้ได้กับกราฟทุกคู่นั่นเองนะครับ แต่โค้ชยกตัวอย่างให้คู่เดียวพอคู่ อี ยู พอละนะครับ แล้วถ้าโค้ชสอนเสร็จตรงนี้ปุ๊บทุกคนก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกคู่ แล้วก็ทุก time frame ด้วยโค้ชเริ่มต้นด้วย time frame เอช หนึ่ง นะครับ อันดับแรกเลยครับ ก็สอนการโหลดก่อนแล้วกันนะครับ การโหลด indicator ตัวนี้มาใช้งานก่อนนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็จะโหลดตามปุ่มต่างๆ มันจะมีอยู่นะฮะมุมบนตามแถบเครื่องมือไปหาเองนะครับว่าเขาโหลด indicator ได้จากตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไอมือถือ iPad หรือ iPhone หรือ Android หรือ iOS Samsung อะไรว่าไป ก็จะมีปุ่มให้โหลดนะครับ เดี๋ยวนี้โค้ชใช้ Presentation ที่สอนในวันนี้นี่คือจาก iPad นะครับ ก็กดตรงหน้าตรงกลางใช่ไหมกดตรงหน้าจอกลาง มันจะขึ้นมาเป็นกลมๆนะโอเคนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราโหลดจากตรงตัว F นะครับ เห็นไหมมีตัว F อยู่นะครับ กดที่ตัว F นะครับ กดที่ตัว F ปุ๊บมันจะขึ้นเลยครับ หัวข้อว่า indicator เห็นไหมครับ ชัดเจนนะคือตัวช่วยนะครับนะฮะถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับ เป็นตัวช่วยที่อยู่มาในกราฟ เอ ที โฟร์ อยู่แล้ว โหลดใช้งานได้เลยนะครับ โอเค กดตรงไปตรงหน้าต่างหลักนี่แหละครับ กดเข้าไปหน้าต่างหลัก เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวช่วยมาให้เราเลือกสรรเยอะแยะมากมาย ซึ่งวันนี้โค้ชคงไม่สามารถมาเจาะลึกทุกอันแหละ โค้ชจะเลือกมาหนึ่งอันก่อนมาสอน คือในหมวดของเทรนนะครับ เทรนคือแนวโน้มนะครับ มี indicator นับแล้วเนี่ยทั้งหมดมีเจ็ด indicator นะครับ ตั้งแต่หมวดเทรนหมวดแรกเนี่ย ตั้งแต่ตัวแรกตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวที่ หก และตัวที่ เจ็ด นะครับ ในตัว Bollinger Band ทุกคนอ่านเลยครับ มันอยู่ตรงอันที่ สอง เห็นไหมครับ Bollinger Band อยู่บรรทัดที่สอง Bollinger Band กดไปเลยครับ กดตรงไปที่ Bollinger Band พอกด Bollinger Band ปุ๊บนะครับ มันจะมีค่านะครับเรียกว่าการตั้งค่าเนาะ ทุกๆ indicator ที่เราจะโหลดมาในกราฟเนี่ย มันจะมีเขาเรียกค่าเริ่มต้นหรือค่า default หรือค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ทุกคนสบายใจได้เลยครับ ตัว Bollinger Band โค้ชนำเสนอค่าเริ่มต้นครับ ค่าเริ่มต้นของมันคืออ่ะไล่ตามโค้ชให้ทันนะครับ ค่าเริ่มต้นคือช่วงเวลาครับ ช่วงเวลานี่อันแรกคือ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ แท่งโดยเฉลี่ยนะยี่สิบ แท่งนะ แล้วก็ shift เนี่ยนะครับใช้ศูนย์นะครับ แล้วก็ deviation นะครับใช้ สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมันเป็นค่าเริ่มต้นของทุกทุกกราฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตรงใช้กับเนี่ยนะครับ ทุกคนจะใช้จริงๆแล้วหลักๆของมันนะครับ มันจะใช้กับ close อย่างนี้ก็ได้ครับนะใช้กับ close อย่างนี้เลยก็ได้ แต่โค้ชเนี่ยแค่ประยุกต์นิดหน่อยครับ ใช้กับ weighted close อันสุดท้ายครับ เอช แอล ซี ซี ทับสี่ นะครับ จริงๆมันใกล้เคียงกันนะครับ ใช้อันไหนก็ได้ครับ แต่โค้ชใช้อันนี้นะครับนะ แล้วก็สีเนี่ยแน่นอนครับ โค้ชจะมีทุกๆเส้นทุกๆ indicator สไตล์โค้ชสไตล์คือจะมีสีเฉพาะเลย จะตั้งสีให้มันคุ้นเคยกันเลย จะไม่เปลี่ยนสีบ่อยๆ เดี๋ยวลูกศิษย์งง เดี๋ยวตัวเองงงนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ห้าปี หก ปีที่ผ่านมาเนี้ยโค้ชใช้ Bollinger Band เป็นเส้นสีส้มนะครับ โค้ชก็จะกดรูปแบบ รูปแบบเสร็จแล้วโค้ชเลือกสีส้มนะครับ ส้มเข้มส้มจางและได้หมด แต่ความหนาต้องสี่พิกเซลเลยนะครับ เอาหนาสุดๆ ถ้าเราเลือกหนึ่งพิกเซล เส้นมันจะบาง ดูไม่สวยและดูไม่ชัด เราเส้นสี่พิกเซลนะครับ แล้วก็กดเป็นสีส้มนะครับ กดบันทึกนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น ก็มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นเส้น Bollinger Band สาม เส้นอยู่บนหน้าจอเราเช่นนี้นะครับ ในทุก time frame เหมือนกันหมด ตอนนี้โค้ชเปิด เอช หนึ่ง อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าโค้ชจะเปิดเป็น time frame day นะครับ ดูนะครับ นี่ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะ ถ้าโค้ชเปิด time frame อะไรดี อ่า เอช สี่ มันก็เหมือนเดิม ถ้าโค้ชจะเปิด time frame เอ็ม สามสิบ มันก็เหมือนเดิม มันก็มี สาม เส้นเหมือนเดิม เพราะงั้นใช้ได้กับทุก time frame ไม่ต้องห่วงนะครับ หลักการเดียวกันหมดเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยโค้ชอยากให้ทุกคนเรียนรู้พร้อมกัน โค้ชเลือกใช้ time frame เอช หนึ่ง แท่งละ หนึ่ง ชั่วโมงของกราฟคู่ อี ยู นะครับ เอาละครับ เรามาดูหลักการใช้งานของเส้นที่ชื่อว่า Bollinger Band หรือเรียกสั้นๆว่าเส้น บี บี แล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นสังเกตเห็นว่าเส้น บี บี นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟไหนก็ตามนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม เส้นด้วยกัน โค้ชขอใช้ลูกศรชี้ และก็ขอเรียกชื่อตามนี้นะครับเนาะ ใช้ลูกศรชี้แล้วเรียกชื่อตามนี้นะครับ อันแรกเลยครับโค้ชเรียกว่าเส้น Bollinger Band บนตามหัวลูกศรชี้นะครับ นี่ครับ บี บี บนนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นเป็นศัพท์ที่โค้ชใช้เรียกของโค้ชเองง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ บี บี บนนะครับ ต่อไปเส้นที่สองถัดลงมาตรงนี้ นะครับ ก็เรียกชื่อว่า บี บี กลาง เส้น บี บี กลางนะครับ ต่อมาสุดท้ายครับตอนนี้ครับ ก็เรียกว่าเส้น บี บี ล่าง สรุปเส้น บี บี จะมีอยู่สามเส้น บี บี บน บี บี กลาง และ บี บี ล่างนะครับ และค่าในการตั้งค่าต่างๆ ก็เป็นไปตามค่าเริ่มต้นตามที่โค้ชสอนทุกคนตั้งไปแล้วนั่นเอง การใช้งานง่ายมากๆนะครับ บางครั้งโค้ชสอนลูกศิษย์นะเขาบอกเรียกเส้นส้ม เส้นส้ม ส้มบน ส้มกลาง หรือส้มล่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเขาหลุดคำว่าส้มบน ส้มกลางไปส้มล่างไปเข้าใจไหมส้มก็คือ บี บี นั่นเองนะครับอ่ะโอเคชัดเจนนะครับอ่ะเส้น บี บี นะอ่ะเมื่อเรารู้หลักการใช้งานอ่าหลักการเซตค่าแล้วเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเรื่องของการใช้งานของเส้น Bollinger Band เรานำเข้ามาใช้ได้อย่างไรในการวิเคราะห์กราฟนะครับทุกคนครับเราจะสังเกตเห็นว่าเส้น Bollinger Band นี้นะครับมันจะมีเส้นตรงกลางครับย้ำนะครับว่าเส้น Bollinger Band ตรงกลางหรือเส้น บี บี กลาง เป็นเส้นที่จะเป็นตัวบอกเราเลยว่ามันเป็นเทรนขาอะไร กราฟเป็นเทรนอะไรอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นี่เราเปิด time frame ชั่วโมงใช่ไหมครับหนึ่งช่องของเส้นประนะครับก็คือหนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน เราจะเห็นว่านะครับทุกคนบนจอครับ นะบนจอเราจะเห็นว่า นี่ครับ ตรงที่โค้ชขีดเส้นสีฟ้าทับเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับเส้นสีฟ้าทับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าประมาณสองวันนะครับคือสองช่องของเส้นประสองวันเนี่ยเส้นกราฟมีการเคลื่อนที่ขึ้นนะครับตลอดเวลาในสองวันนี้ ซึ่งเรารู้เลยว่าเมื่อกราฟมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราเรียกว่า up trend หรือเทรนขาขึ้นจำได้ไหมครับเทรนขาขึ้นเพราะงั้นง่ายๆครับทุกคนสังเกตครับเส้นนะครับเอานี้ออกก่อนนะครับเส้น Bollinger Band กลางครับตรงนี้ครับ เห็นไหมเห็นเส้น Bollinger Band กลางตรงโซนนี้อาศัยกรอบสีขาวให้ดูแล้วกัน นะครับเส้น Bollinger Band ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะในกรอบสีขาวนี่นะครับเห็นไหม Bollinger Band กลางในกรอบสีขาวเนี่ยก็จะมีทิศทางนะครับเอียงขึ้นไปอย่างสวยงามด้วยเช่นกันเอียงขึ้นไปอย่างสวยงามเห็นไหมครับนะอย่างนี้เขาเรียกว่าเทรนขาขึ้นสังเกตง่ายๆจากเส้น Bollinger Band เส้นกลาง บี บี กลางนะครับโอเคแล้วถ้าหากมันอยู่ในจังหวะเทรนขาขึ้นเนี่ยโค้ชจะแนะนำเสมอว่าให้เราพร้อมที่จะเข้าออเดอร์อะไรครับจำได้ไหม buy นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือลักษณะที่หนึ่งนะครับที่เราเห็นเนาะต่อไปลักษณะที่สองครับก็ไม่ต่างกันนะครับนี่ เราจะเห็นว่า ในกรอบสีขาวนี้ครับเห็นไหม ในกรอบสีขาวนี้เราจะเห็นว่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางเขาจะมีทิศทางโค้งพุ่งลงเสมอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตามลูกศรใช่ไหมพุ่งลงไหมพุ่งลง แบบนี้ก็แปลว่ากราฟนะครับใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันนะครับ มันมี สามสี่ ช่องเนาะ สามสี่ วันกราฟคู่ อี ยู เนี่ยเคลื่อนที่ลงเรื่อยๆ สม่ำเสมอ อย่างนี้แสดงว่าเขาอยู่ในเทรนขาลงถูกไหม อยู่เทรนขาลง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่เทรนขาลงนะครับ มันก็ต้องหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell นะครับตามเทรนนะเข้าออเดอร์ sell นั่นเอง ซึ่งนะครับเราจะเห็นสังเกตว่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางก็จะมีการเคลื่อนที่ลงอย่างสวยงาม เส้นกลางจะเอียงลงอย่างสวยงาม เพราะงั้นเราสังเกตง่ายๆครับว่ากราฟกราฟนั้นเป็นเทรนอะไรเนี่ยให้เราสังเกตจากเส้น บี บี กลาง ถ้าเส้น บี บี กลางมันไหลลงอย่างสวยงาม นั่นบอกให้รู้ว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยกราฟอยู่ในเทรนขาลง และเราควรจะหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell กันนะครับ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าหากเราเห็นเส้น บี บี กลางนะครับเนี่ยมันไหลขึ้น มันไหลขึ้นอย่างสวยงาม บี บี กลางไหลขึ้นสวยงามเนี่ยเราก็ให้บอกตัวเองเลยว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้น นะครับ และให้เราหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy เช่นกัน แล้วมันจะมีเส้น บี บี แบบนี้ครับบนจอครับเห็นไหมเส้น บี บี อันในกรอบนี้ครับกรอบเล็กๆตรงนี้เห็นไหมเส้นกลางนะดูเส้นกลางในกรอบเล็กๆแบบนี้ นี่ครับ นะอ่ะตรงลูกศรชี้แล้วกันนะนี่ในกรอบเล็กๆแบบนี้ โอเคนะครับในกรอบเล็กๆแบบนี้ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเส้น บี บี กลางเห็นไหมครับมันจะอยู่ในแนวนอนนะครับมันจะอยู่ในแนวนอน ซึ่งอันนี้เราบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่ากราฟจะอยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับเมื่อกราฟอยู่ในการ sideway เนี่ยเราแนะนำเลยว่ายังไม่ต้องเทรดนะครับตอนนี้เราเว้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนเทรดในสองจังหวะ จังหวะหนึ่งที่เส้น บี บี กลางไหลขึ้นอย่างสวยงาม ให้เราหาจังหวะ buy นะครับในจังหวะหนึ่งที่เส้น บี บี กลางไหลลงอย่างสวยงาม เราจะหาจังหวะ sell แต่ในจังหวะที่เส้น บี บี กลางมันนอนๆอยู่ แสดงว่ากราฟเกิดการ sideway เราจะยังไม่เทรดคู่นี้ในเวลานี้นะครับอ่ะเห็นจังหวะง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปโค้ชจะนะครับโค้ชจะบอกการใช้งานนะครับว่าเราจะเทรดยังไงล่ะอ่ะรู้ละตอนนี้รู้ละหลักการง่ายๆการใช้ Bollinger Band นะครับทีนี้มีคนถามว่าอ่ะแล้วโค้ชเส้น Bollinger Band บนกับเส้น Bollinger Band ล่างเอาไว้ทำอะไร ถ้าเรามาโฟกัสแต่เส้น Bollinger Band กลางใช่ไม่ใช่ ถูกไหมอ่ะบอกเลยครับเส้น Bollinger Band เส้นบนทุกคนดูสังเกตนะครับเส้น Bollinger Band เส้นบนเส้นนี้นะครับนะอ่ะบนจอนี่ครับเส้น Bollinger Band เส้นบนนะ แล้วก็เส้น Bollinger Band เส้นล่างตรงนี้ มันเป็นตัวที่คล้ายๆกับว่าสังเกตไหมครับว่ากราฟ Forex นะจะเคลื่อนที่ไปในระนาบเดียวกันกับเส้น Bollinger Band บน และเส้น Bollinger Band ล่างหรือ บี บี บนและ บี บี ล่าง พูดง่ายๆก็คือเส้น บี บี บนและ บี บี ล่างนั้นจะเป็นตัวเขาเรียกว่าบอกขอบเขตของกราฟครับเป็นตัวบอกขอบเขตของกราฟว่ากราฟ Forex เนี่ยจะไม่มีการที่จะทะลุออกนอกเส้นนี้ได้เป็นเด็ดขาด คือจะไม่ไปไกลจากเส้นนี้อาจจะมีทะลุนิดหน่อย แต่ก็ต้องกลับเข้ามาใต้เส้นนี้อยู่ดี เข้าใจไหมครับ ภายในเส้นนี้อยู่ดี สรุปคือเส้น บี บี บนและ บี บี ล่างนั้น เป็นตัวควบคุมหรือเป็นตัวบอกขอบเขตของกราฟ กราฟอาจจะมีทะลุบ้างครับทุกคนบนจอครับเห็นไหมก็ใส่กรอบสีขาวตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มีการทะลุของกราฟออกจากเส้น บี บี นิดหน่อยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม มีการทะลุของกราฟออกจากเส้น บี บี บนนิดหน่อยแต่แล้วมันก็กลับเข้ามาข้างในเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไม่ต่างกัน บี บี ล่างล่ะทะลุได้ไหมดูนะครับอ่ะ บี บี ล่างเห็นไหมครับบนจอนะครับอ่ะตรงนี้ เส้น บี บี ล่างมีทะลุขึ้นมาเห็นไหมครับ มีทะลุ ทะลุเส้น บี บี ล่างทะลุเหมือนกันเห็นไหมครับบนจอนะทะลุมาเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างทะลุมาแต่เขาก็กลับเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิมถูกไหมครับนี่คือพฤติกรรมของกราฟเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตไม่ว่าอะไรก็ตามมันก็จะเหมือนที่โค้ชพูดไว้ทุกทุกประการครับว่าเส้น บี บี บนและเส้น บี บี ล่างเป็นตัวบอกขอบเขตของกราฟและกราฟถึงแม้จะทะลุออกนอกโซนไปเล็กน้อยแต่มันก็กลับเข้าไปในโซนเหมือนเดิมและตัวที่บอกเทรนด์ของกราฟคือ บี บี กลางนั่นเองงั้นหลายคนที่ฟังโค้ชพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านจะพอจะมองการใช้งาน Bollinger Band ได้แล้วใช่ไหมครับเอาละครับต่อไปเราจะมาสอนตรงนี้แหละสำคัญมากหลายคนนั่งใจตั้งใจฟังก็เพราะอยากฟังตรงนี้เราจะเอา Bollinger Band นี้ไปทำกำไรได้อย่างไรนะครับโค้ชจะพูดสิ่งที่โค้ชใช้ก่อนนะครับและตอนช่วงท้ายโค้ชจะพูดอีกมุมมุมมองที่คนทั่วไปเขาใช้ด้วย นะครับชัดเจนนะครับอ่ะเริ่มเลยครับการใช้งาน Bollinger Band นั้นไม่ยากครับหลักการง่ายมากหนึ่งอ่ะทุกคนจดเอากระดาษปากกาพร้อมจดนะครับหนึ่งคือถ้าเรารู้แล้วว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนเราก็หาจังหวะออกไม้ buy buy ตรงไหนง่ายมากครับ buy ตรงกราฟมาแตะเส้น บี บี กลางอาจจะใกล้ๆกับแตะหรือแตะเลยแล้วก็ออกตำแหน่งออกไม้ buy ตรงนั้นนะยกตัวอย่างเช่นบนจอครับนี่ครับ ขวามือที่ทุกคนเห็นเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนเพราะเราเห็นเส้น Bollinger Band เส้นกลางไหมมันไหลขึ้นสวยงามมากอ่ะมันไหลขึ้นสวยงามมากเห็นไหมครับไหลขึ้นสวยงามเลยนะครับเราก็ต้องหาจังหวะ buy ใช่ไหมครับแล้ว buy ตรงไหนได้บ้างครับโอ้โหถ้าโค้ชใส่กรอบสีขาวไว้เนี่ยโอ้โหทุกคนโอ้โหโค้ชผม buy ได้หนู buy ได้หลายที่เลยครับตรงนี้ buy ได้ไหมดูบนจอครับอ่ะช่วยตอบโค้ชหน่อยครับตรงนี้ buy ได้ไหมหนึ่งที่นะครับต่อไปสองที่นี่ครับมาแตะก็ buy ได้ นะครับหรือตรงนี้แตะนิดหน่อยแตะนิดๆก็ buy ได้เห็นปะ เห็นไหมครับอย่างน้อยๆโซนนี้นะครับใช้จังหวะได้ buy ตั้งสามครั้งในสองวันนะครับหาจังหวะ buy ได้สามรอบในสองวัน buy ยังไงครับบางคนงงมาก buy ยังไงอ่ะดูบนจอครับถ้าเราเห็นเฮ้ยโค้ชครับตรงนี้ผมเห็นชัดเจนแล้วว่าตัว Bollinger Band นี้นะครับมันก็เริ่มไหลขึ้นสวยๆการที่เราจะเห็นว่ามันไหลขึ้นสวยๆเราสังเกตตรงความชันเข้าใจว่าความชันของเส้นไหมอ่ะดูปากกาที่เขาถือนี่นะครับนี่ครับปากกาที่เขาถือนะเราเห็นว่าถ้าปากกามันอย่างนี้เลยครับเอียงขึ้นอย่างเงี้ยนี่คือพื้นนะพื้นนี่ปากกาแสดงว่าอะไรครับอ่าทุกคนดูครับเนี่ยนี่พื้นอันนี้ปากกาแสดงว่าตรงนี้มีความชันพอสมควรเป็นองศาไงอันนี้คือไม่ชันเลย ขึ้นไปหน่อยสิบองศายี่สิบองศาสามสิบ สี่สิบห้าองศาห้าสิบองศาแปดสิบองศาอะไรเงี้ยถ้าเก้าสิบก็ตั้งฉากอันนี้โคตรชันแล้วนะเข้าใจไหมความชันดูจากตรงนี้ครับความเอียงของเส้นนะครับนั่นเองอย่างรูปนี้บนจอตรงนี้เกิดความชันหรือยังดูครับโอ้โหชัดเจนนะครับเราเอาเส้นแนวนอนไปใส่หนึ่งเส้นแล้วกันนี้ เห็นไหม เห็นไหมถ้าเราเส้นแนวนอนไปใส่ตรงนี้ปุ๊บแสดงว่าตรงนี้เนี่ยมีความชันเกิดขึ้นแล้ว มีความชันขึ้นมาชัดเจน ความชันที่ว่าเป็นชันขาขึ้น แสดงว่า Bollinger Band บี บี เส้นกลางบอกให้เรารู้ว่าเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว พอมันเป็นเทรนขาขึ้นสิ่งที่เราต้องรู้ตัวเลยว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะรอ buy เมื่อไหร่ครับ เมื่อกราฟลงมาแตะเส้น บี บี กลาง เส้นนี้เส้นส้มกลางเนี่ยนะครับ แตะเราก็จะ buy ซึ่งปรากฏว่าดูบนจอครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งมันแตะแล้วครับตรงนี้อ่ะเอาลูกศรชี้หน่อยนี่ครับมันแตะ เห็นป่ะ ตรงลูกศรชี้นี่มันแตะพอดีเห็นไหมครับมันแตะแสดงว่าเราก็จะออกคำสั่ง buy ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือคำสั่ง buy นะพอเรา buy ตรงนี้ปุ๊บแน่นอนครับเราก็จะตั้งกำไรว่าเราอยากได้กำไรกี่จุด ซึ่งตรงนี้ไอหัวข้อเรื่องกำไรเนี่ย ว่าเราจะเอากำไรสักกี่จุด หรือเราจะตั้งขาดทุนสักกี่จุด เราเรียกว่า ที พี หรือ Take Profit กำไรเนาะส่วนขาดทุนเรียกว่า Stop Loss หรือ เอส แอล ซึ่งโค้ชจะสอนในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายคนถ้ายังไม่รู้เรื่องการตั้งกำไรหรือขาดทุนเนี่ยให้ไปฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนตาม time frame ที่เราเล่นด้วยนะครับ ในการตั้งกำไรและขาดทุน ซึ่งหัวข้อนี้จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งอยากให้ทุกคนไปเรียนในคลิปนั้นแทนนะครับโอเค แต่คลิปนี้เนี่ยเราพูดถึงจุดการเข้าออเดอร์นะครับ เราสอนแล้วว่า บี บี กลางครับกราฟมาแตะปุ๊บเราเข้าออเดอร์ buy ตรงนี้เลยครับ buy พอ buy เสร็จปุ๊บตั้งกำไรไว้เอากี่จุดยกอย่างเช่นใน time frame ชั่วโมงเนี่ยเราบอกว่าคุณครับผมจะเอากำไรสักสองร้อยจุด เอากำไรสักสองร้อยจุดนะครับแล้วขาดทุนเท่าไหร่ดีครับอาจจะเอาขาดทุนสองร้อยจุดเช่นกัน เพราะงั้นถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ buy ไว้หนึ่งไม้ตรงนี้เห็นไหมครับ buy ไว้หนึ่งไม้ จากนั้นนะครับมันมันลงท้ายด้วยสามเก้าเจ็ดนะครับแสดงว่ากำไรมันก็อาจจะถ้าเอาร้อยจุดก่อนนะร้อยจุดในกำไรก็จะเป็นสี่เก้าเจ็ดตรงนี้ นี่ครับนี่กำไร หนึ่งไม้ ต่อไปกำไรไม้สองก็จะอยู่ที่ราคาห้าเก้าเจ็ด นี่ครับตรงนี้ แสดงว่าเราเข้า buy ตรงส้มล่าง buy ไว้ และเราเก็งกำไรที่เส้นส้มที่หนึ่งนะส้มนี้ครับส้มสองนี่นะคือกำไรหนึ่งร้อยจุด แล้วก็ส้มสามเนี่ยกำไรสองร้อยจุดนั่นเองครับเราก็ถือออเดอร์เลยครับเมื่อเรา buy ไว้นะครับนะแล้วขาดทุนนะครับ stop loss เราไว้ไหนครับขาดทุนเอาไว้นี่เลยครับนี่ ขาดทุนเราเอาไว้จากสามเก้าเจ็ดถอยลงมานะครับก็เป็นหนึ่งเก้าเจ็ด นี่ครับนี่คือขาดทุนเอาเขาเปลี่ยนสีให้เลยแล้วกันเพื่อให้มันเสียเวลาครับขาดทุนในหน้าจอนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับนี่คือตัว stop loss นะอ่ะเส้นแดงนะเห็นไหมชัดเจน ส่วนกำไรนั้นโค้ชจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ที พี นะ อ่ะใช้สีเป็นตัวแสดงแล้วกันมันจะได้สวยๆ ทุกคนจะได้เห็นตามและเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ จะได้ไม่สับสนเนาะโอเคนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เห็นบนจอไหมครับ บนจอนี้เราจะเห็นว่าตรงเส้นส้มในแนวนอนที่ลูกศรชี้เนี่ยครับที่ลูกศรชี้นะ ตรงนั้นคือตำแหน่ง buy นะครับตำแหน่ง buy order เข้า order buy กันนะครับ แล้วเส้นเขียวหนึ่งกับเขียวสองที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะคือกำไรร้อยจุดและกำไรสองร้อยจุด นะครับ ส่วนเส้นแดงที่อยู่ข้างล่างคือขาดทุนสองร้อยจุด ซึ่งมันก็เหมาะสมใน time frame ชั่วโมงนะครับที่โค้ชสอนไว้นะครับ frame ชั่วโมงนะโอเคพอจากนั้นผ่านไปแค่แท่งเดียวครับมันมาแตะปุ๊บมันขึ้นไปแตะเลยเห็นไหมคือ ที พี ร้อยจุดได้แล้วนะแต่ยังไม่ถึงสองร้อยเราก็รอต่อไปเห็นไหมครับรอต่อไป ปรากฏว่าผ่านไปประมาณนะครับโอ้หลายแท่งนะครับนี่ครับสุดท้ายแล้วมันก็ไปแตะ ที พี สองร้อยเหมือนกัน นั่นเอง นี่คือการใช้หลักการใช้ Bollinger Band นะครับ เส้นกลางในการเข้าออเดอร์ เข้าใจยัง ใครตามโค้ชมาตอนนี้ทันละ ตรงนี้แหละครับถ้าโค้ชครับมันมาแตะรอบทำไมครับนี่ เห็นไหมขวามือสุด เราเราเข้าออเดอร์ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วจากนั้นลูกศรย้ายไปครับตรงนี้ ขวามือสุด มันมาแตะอีกครั้งหนึ่งเข้าได้ไหม เข้าได้เสมอครับ ถ้าเทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ โดยดูเส้นกลาง เส้น บี บี กลาง แล้วมันมาแตะอีกแล้วเราก็เข้าออเดอร์ buy อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องห่วง พอเราเข้าออเดอร์ buy เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราจะซอยไม้หรือใส่กี่ไม้ก็แล้วแต่จำนวนเงินในพอร์ตของเรา ว่าเรามีเงินเยอะไหม ถ้ามีเงินเยอะหน่อยก็จะได้หลายไม้นะครับอ่าซึ่งการใส่หลอตเท่าไหร่ใส่ไม้เท่าไหร่เนี่ยก็จะมีสอนในอีกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง money management นั่นเอง ไปเรียนอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคนะอ่ะจากนั้นมันเข้าอีกแล้วก็ buy อีก buy ตรงลูกศรชี้เนี่ย buy เนี่ย buy พอ buy ปุ๊บเราก็ตั้ง ที พี นะครับแล้วตั้ง เอส แอล ไว้เรียบร้อย จากนั้นเราก็รอคอยครับมันผ่านไปผ่านไปผ่านไปเห็นไหมครับ ขึ้นมาเขียวขนาดนี้ไม่ต้องถาม ขึ้นไปแตะกำไรแน่นอนนะครับ ขึ้นมาเขียวขนาดนี้ไม่ต้องถามครับ ขึ้นไปแตะ ที พี ร้อยสองร้อยจุดแน่นอน แล้วยังใจดีไม่ลงมาแตะ stop loss ให้เราแพ้ด้วยนะครับ เห็นเลยครับว่าในกรอบสีขาว สอง กรอบนี้ คือตำแหน่งเข้า order buy ของ Bollinger Band นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปฝั่ง sell เป็นไงครับพี่น้อง ฝั่ง sell ก็ตรงข้ามครับ ฝั่ง sell ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องดูว่าเส้นนะครับ Bollinger Band กลางนั้นมันไหลลงหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะเรามาดูขาลงบ้างเนาะอ่ะเจอแล้วนะครับอ่ะขาลงนะครับอ่ะทีนี้มาดูพอมีขาลงปุ๊บนะครับโค้ชอยากจะบอกว่าบางครั้งนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับในโซนนี้เป็นเทรนขาลงชัดเจน เพราะว่าในกรอบสีขาวนะครับ เพราะว่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางนั้นมันไหลลงนะครับ เส้น Bollinger Band เส้นกลางไหลลงอ่ะดูที่ลูกศรชี้แล้วกันนะ เพื่อให้บางคนมาฟังแล้วอาจจะไม่ทันตรงนี้ครับ เส้น Bollinger Band กลางไหลลง ไหลลงก็ดูความชันอีกเช่นกันนะครับนี่ครับนะครับเนี่ยไหลลงนะครับ ดูความชันนะครับ อย่างนี้กว่าดูความชัน อันนี้คือเส้นแบบนี้นะครับ แล้วมันไหลลงมานี้ มันก็มีความชันไง ความชันมากความชันน้อยนะครับเขาเรียกว่าความชันของการไหลลง อย่างนี้แสดงว่าเป็นเทรนขาลงชัดเจน Bollinger Band กลาง เรารู้ตัวเองเลยว่าเราต้องหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell และ sell ตอนไหนครับ มาดูบนจอครับนี่ครับพี่น้อง sell ตอนไหน จริงๆแล้ว sell ก็เหมือนเดิม เราให้ร้อยกราฟขึ้นไปแตะเส้น บี บี กลาง ขึ้นไปแตะเส้น บี บี กลาง แล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ sell กัน นั่นเอง แต่บางครั้งมาครับกราฟมันใจร้ายนะครับ มันเกือบแตะแต่ไม่แตะครับพี่น้องฟังนะครับ มันเกือบไปแตะแต่ไม่แตะ เช่น บริเวณเส้นนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่เขาใส่กรอบสีขาวเล็กๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ซูมมาเลยครับ ตรงนี้นะครับ ชัดๆนะครับ นี่ ตรงบริเวณนี้คือตรงบริเวณที่มันเกือบตรงลูกศรชี้แล้วกันนะ มันเกือบเข้าไปแตะ แต่มันไม่แตะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโค้ชจึงมีคำพูดว่า เอาเป็นว่าเข้าใกล้ๆก็สามารถเข้าออเดอร์ได้ ไม่จำเป็นต้องแตะเป๊ะเวอร์ก็ได้ โอเคไหมครับ เอาใหม่นะครับ เส้น บี บี กลาง เวลากราฟเข้าไปแตะแล้วเราจะ sell เหมือนรูปนี้ มันเป็นขาลงเราจะ sell ใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันมาแตะเป๊ะแล้วค่อยเข้า เราเอาใกล้ๆแล้วค่อยเข้าก็ได้ทำไมโค้ชถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าจากที่โค้ชอ่าเขาเรียกว่าเทรดมาตลอดเวลา ห้าปีนี้โค้ชก็จะเจอแบบนี้แหละครับว่ามันเกือบแตะก็มี มันแตะเป๊ะเลยก็มี หรือมันแตะแล้วทะลุไปหน่อยก็ยังมี โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชจะบอกว่าสำหรับคนที่จะใช้ Bollinger Band ในการทำกำไร โดยเฉพาะใช้ บี บี กลางเส้นกลางเนี่ยทำกำไร บอกเลยว่าไม่ต้องรอให้เขาแตะเป๊ะก็ได้ ใกล้ใกล้แตะก็เข้าได้คำว่าใกล้นั้นก็ใช้ดุลพินิจของทุกท่านเองแล้วกันว่าใกล้คือตรงไหน อย่างรูปนี้ที่เขาใส่ลูกศรเนี่ยก็คือเกือบแตะแล้วนะ เราอาจจะออกไม้ sell ตรงนี้สักนะออกไม้ sell ไปเลยครับตรงนี้อ่ะ ออกไม้ sell เสร็จปุ๊บเราไงครับ sell ไว้ที่ราคา เก้าแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ stop loss ก็ต้องขึ้นไป สองร้อย จุด ก็จะเป็น หนึ่งแปดเจ็ด ตรงนี้ครับลงท้าย หนึ่งแปดเจ็ด แล้วก็ ที พี นะครับ ที พี เอาสักร้อยกับสองร้อยเนาะเก้าแปดเจ็ด ขา sell ที พี ก็จะเป็น แปดแปดเจ็ด นะครับ แปดแปดเจ็ด นี่โค้ชอ่านแค่เลข สามตัวท้ายนะเจ้านะครับนะแล้วก็ ที พี สอง นะครับ เอาเป็น นะครับ เจ็ดแปดเจ็ด นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปดเจ็ด โอเคนะครับ ชัดเจนนะ เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหม ขวามือนะครับ ขวามือในจอ เราเข้า sell นะครับอ่ะแป๊บนึงนะครับ เอาลูกศรมาหน่อย เราเข้า sell ตรงนี้ นะครับ ชัดเจนนะ เราเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ พอเรา sell เสร็จปุ๊บ เราก็ตั้ง stop loss ไว้ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ แล้วก็ ที พี ก็ ร้อยกับ สองร้อย ตั้งไว้ก่อน ปรากฏว่ามันก็ลงไปแค่แท่งเดียวเห็นไหมครับ เห็นไหมขวามือแค่แท่งแดงแท่งสุดท้ายอ่ะขยายใหญ่หน่อยแล้วกันนะ ถ้าแท่งแดงแท่งสุดท้ายแค่แท่งแท่งเดียวนะครับ เราเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้นะครับนะอ่ะ เข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ นะครับ ผ่านไปแค่หนึ่งแท่งนะครับ นี่เราดูแท่งละชั่วโมง แค่แค่ชั่วโมงเดียวให้หลัง มันก็ลงไปแตะทั้ง ที พี หนึ่ง และ ที พี สอง กำไรร้อยจุดกำไรสองร้อยจุด หรือในรูปนี้กำไรถึงสี่ร้อยจุดด้วยซ้ำไป เราตั้ง stop loss ไปสองร้อยแต่เราได้กำไรสี่ร้อยจุดดีไหมครับ โคตรดีเลย เพราะกำไรเรามากกว่าขาดทุนนะครับ เห็นภาพไหมครับว่าเทรนขาลงเราทำแบบนี้นะครับ ชัดเจน และถ้าเราเจอจังหวะกราฟ sideway แบบนี้เราควรเล่นไหมนะมีคนถาม ถ้าเราเจอจังหวะกราฟเนี้ยครับ เส้น Bollinger Band เส้นกลางมันนอนๆเอียงเล็กเองน้อยไม่ไม่ชันมากขนานกับพื้นอย่างเงี้ยเราควรเทรดไหมไม่ควรเทรด ไม่ควรเทรด ชัดเจนไหมไม่ควรเทรด หรือถ้าเราเข้าออเดอร์ไปแล้วครับโค้ชครับถามว่าตรงนี้มันมาแตะอีกครั้งหนึ่งเราเข้าออเดอร์ไปแล้วเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ตรงนี้มันก็ยังเป็นความชันไหลลงอยู่นะครับอ่ะ แป๊บนึงครับขยับหน่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ว่านี่คือลูกศรที่สอง นะครับเดี๋ยวโค้ชชี้ให้ดูตรงนี้อ่ะตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับตรงลูกศรชี้ ตรงนี้มันก็มาแตะอีกแล้วโค้ชเห็นไหมมันมาแตะเส้นสีอ่า Bollinger Band กลางอีกแล้วเราควรเข้าออเดอร์ไหมคำตอบคือเราก็เข้าได้ แต่พอเราเข้าไปแล้วปุ๊บทุกคนตั้งใจฟังครับเราเข้า sell ตรงกรอบสีขาวที่สองริมซ้ายริมขวาสุดนี่นะเราเข้า sell ไปแล้วปุ๊บนะพอเราเข้า sell ไปสักระยะหนึ่งมันก็ลงจริงครับเห็นไหมมันลงพอมันลงปุ๊บกำไรมีอยู่แล้วจากกำไรร้อยจุดสองร้อยจุดก็ว่านไป แล้วถ้าเรายังถือต่อถือต่อจนเราสังเกตว่าทุกคนนะครับ จนเราสังเกตว่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางนั้น เริ่ม เปลี่ยนเป็นแนวนอนเห็นไหมครับ ตรงนี้ในกรอบสีขาวนี่ครับเห็นไหมอ่ะเราเข้า sell ตรงนี้นะครับ เราเข้า sell ตรงนี้แล้วก็สักพักหนึ่งเราถือไว้ สมมติว่าเรายังไม่ ที พี แต่ปรากฏว่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางเนี่ยมันเริ่มปรับตัวเป็นแนวนอนละเป็นแนวนอนละแสดงว่ามันเป็นสัญญาณบอกให้เราว่า คุณควรปิดออเดอร์ได้แล้ว นะครับคุณควรปิดออเดอร์จากที่ sell ไว้กำไรเท่าไหร่ก็ปิดไปเถอะหรืออาจจะขาดทุนเล็กน้อยก็ปิดไปเถอะอย่าคิดมากนะครับนี่คือจังหวะเตือนว่าคุณควร cut ทิ้งหรือคุณควรปิดกำไรไปเลยณจุดจุดนี้เพราะเส้น Bollinger Band เส้นกลางมันเริ่มกลับมาเป็นแนวนอนแล้วนั่นเองนะครับพี่น้องเอาละครับตั้งแต่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจหลักการเทรดโดยการใช้ Bollinger Band สไตล์โค้ชซายนะอันนี้สไตล์โค้ชซายอยากรู้ไหมครับว่าชาวบ้านข้างนอกเขาเขาใช้ตรงไหนบ้างมีอีกที่นึงครับที่คนส่วนหนึ่งชอบใช้กันแต่บอกเลยว่าโค้ชไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับย้ำกันนะว่าโค้ชไม่ได้ใช้โค้ชใช้วิธีที่สอนไปตะกี้ นะครับย้ำนะครับว่าโค้ชซายใช้วิธีที่สอนไปตะกี้ทั้งสองแบบทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับแต่คนข้างนอกเขามีการหากำไรจาก Bollinger Band ได้อีกจุดหนึ่งดังต่อไปนี้ครับอ่ะโค้ชจำเป็นต้องเอาเอากราฟคู่อื่นแล้วกันนะครับเอาเปรียบกับคู่อื่นนะเอาเป็น เอ็น ยู แล้วกันนะ นะคู่อื่นนะครับนะเพื่อไม่ให้ปะปนกันเพราะเส้นมันเยอะละตะกี้นะครับอ่ะเขาใช้อย่างนี้ครับบางคนเขาใช้ Bollinger Band แบบนี้ยกตัวอย่างเช่นทุกท่านครับเขาใช้อ่ะ เขาใช้จังหวะที่กราฟมันทะลุออกนอก Bollinger Band ครับ นี่คือชาวบ้านเขาใช้กันนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่โค้ชทรายโค้ชทรายไม่ใช้นะครับย้ำก่อนนะนี่ครับตำแหน่งนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นว่ากราฟมันทะลุออกนอก Bollinger Band เห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมทะลุออกนอกเส้น Bollinger Band บนและมันทะลุขึ้นไปพอมันทะลุขึ้นไปแล้วจำนวนหนึ่งครับเอาว่าทะลุไปพอสมควรเลยนะครับทะลุไปไกลนิดนึงนะครับเขาจะเริ่มเข้าออเดอร์ตรงนี้กัน ถ้ามันทะลุขึ้นเขาจะเข้าออเดอร์ sell นะครับย้ำนะครับถ้าทะลุขึ้นนะครับเข้าออเดอร์ sell ซึ่งแสดงว่าเขาจะเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ ใช่ไหมครับเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้แล้วเขาจะ sell แล้วเขาจะมาปิดกำไรตรงไหนเขาบอกว่าเขาจะมาปิดกำไรตรงนี้ครับตรงที่เส้นแท่งเทียนนะครับแท่งกราฟมาแตะเส้น บี บี กลาง ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเขาเข้าออเดอร์ตรงบริเวณที่กราฟมันทะลุเส้น Bollinger Band ขึ้นไปแล้วและเขา sell ไว้อย่างรูปนี้ต้อง sell อยู่แล้วขึ้นทะลุขึ้นต้อง sell นะครับและเขาก็มาปิดกำไรตรงบริเวณที่แท่งเทียนมาแตะเส้น บี บี กลาง นะครับนี่คือเขาเขาเรียกเก็บกินสั้นนะแตะเส้น บี บี กลางแต่อย่างและถามว่าทำไมโค้ชทรายไม่ใช้วิธีนี้กับเขาล่ะเคยใช้ครับเคยลองใช้ปรากฏว่ามันเป็นลักษณะสวนเทรนเวลากราฟมันทะลุขึ้นแปลว่ามันกำลังไหลขึ้นใช่ไหมมันไหลขึ้นแทนที่เราจะ buy แต่เราไป sell ไงสวนเทรนแล้วบางครั้งกราฟเนี่ยแท่งเทียนอ่ะมันไม่ลงมาแตะเส้นกลางนะครับมันมันมันมาเกือบแตะแล้วมันก็ดีดกลับไปทางเดิมทำให้เราติดลบแล้วเราต้อง cut ทิ้งอีกนะครับนั่นคือเหตุผลที่โค้ชไม่ใช้วิธีนี้แต่ยังไงก็ตามโค้ชอยากจะพูดอยากจะบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาเล่นกันแบบนี้คือเข้าออเดอร์ตอนที่แท่งเทียนนั้นทะลุออกนอก Bollinger Band ไปแล้วนะครับถ้าอย่างรูปนี้คือทะลุขึ้นก็ sell แล้วมาปิดกำไรตรงเส้นเมื่อกราฟมาแตะเส้น Bollinger Band กลางนั่นเองอันนี้แบบทะลุออกนะครับต่อไปทะลุเข้าแล้วครับทะลุทะลุขึ้นนะ อันนี้คือทะลุขึ้นเนาะต่อไปเขาดูทะลุลงบ้างอย่างเงี้ย ทะลุลงคือลูกนี้อ่ะบนจอ เห็นไหมครับตรงนี้อ่าเห็นไหม นะครับทะลุลงมันทะลุลงอย่างนี้แปลว่าคนส่วนหนึ่งก็ก็จะมา sell จะมา buy ตรงนี้นะครับมันทะลุ บี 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 ล่างลงออกไปทะลุออกไปทะลุออกไปเยอะหน่อยแล้วเขาก็เริ่มกดไม้ sell กันแล้วเขาก็จะเออกดไม้โทษทีครับกดไม้ buy นะครับพอมันทะลุลงข้างล่างเรากดไม้ buy พอ buy นี้ปุ๊บนะครับมันก็มาปิดกำไรตรงเส้นกลางเวลามาแตะเส้นกลาง ดูลูกศรครับ buy ไว้บริเวณที่มันทะลุตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมาปิดกำไรตรงเมื่อกราฟนะครับมาแตะเส้น บี บี กลางนั่นเองเป็นการเก็บกินแบบสั้นๆแต่อย่างไรก็ตามทุกคนเห็นรูปนี้ไหมมันเป็นขาลงแต่เรา buy สวนสวนเทรนไงนึกไหมครับบางครั้งกราฟมันก็ใจร้ายนะมันอาจจะไม่มาแตะแบบนี้ครับเห็นไหมบนจอรูปนี้อ่ะชัดเจนเลยเนี่ย มันทะลุออกไหมเนี่ยในกรอบนี้ทะลุออกไหมทะลุออกทะลุออกนะครับเราก็ buy ตรงนี้เรา buy แล้วเราก็รอกราฟขึ้นไปแตะเส้น บี บี กลางแต่มันไม่แตะ พอมันไม่แตะปุ๊บเรา buy ไว้แถวนี้ใช่ไหมมันไม่แตะมันทุบลงยาวอย่างเงี้ย เราก็ขาดทุนนั่นเอง เห็นเข้าใจเข้าใจนะครับอ่ะงั้นแสดงว่าวิธีหลังที่โค้ชเล่าให้ฟังเป็นวิธีการใช้งาน Bollinger Band แบบทั่วไปเขาใช้กันอยู่แต่วิธีแรกที่โค้ชสอนไปนั้นเป็นวิธีที่โค้ชใช้เทรดจนถึงทุกวันนี้กับ Bollinger Band หวังว่าวันนี้นะครับโค้ชตีแผ่การใช้งาน Bollinger Band ไปแล้วใครฟังตั้งแต่ต้นจนจบจะเข้าใจดีในการใช้ Bollinger Band หรือ บี บี สไตล์โค้ชไซโอเคเฮเดอร์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ